พีเคโพสต์แล้ว เปิดข้อความแรกหลังเซ็นใบหย่าอดีตภรรยาโยเกิร์ต ปิดฉากความรัก สิบสอง ปีอย่างน่าเสียดาย พิธีกรชื่อดังพีเคปิยวัฒน์ซึ่งหลังจากที่ได้เซ็นใบหย่ากับอดีตภรรยาสาวโยเกิร์ตณัฐชา ก็เก็บตัวเงียบมาสักพักหนึ่ง ล่าสุดพีเคได้ตัดสินใจแชร์ข้อความผ่านทางสตอรี่ไอจีเป็นครั้งแรก โดยมีเนื้อหาใจความเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่า บางครั้งฉันมองกลับไปในชีวิตของฉัน และฉันรู้สึกประทับใจอย่างมากที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ทางด้านโยเกิร์ตเองก็ออกมาเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมและเธอก็โพสต์ข้อความที่มีความหมายว่า ค้นหาการเยียวยาในความแข็งแกร่งของคุณ ล้อมรอบตัวคุณด้วยเพื่อนแท้ แต่ละรอยแผลจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ฉันขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับทุกการ support มันมีความหมายมากสำหรับฉัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ